ฮะ พี่มนาอามเหรอ โอ้ เจ้าระวังเด้อ เจ้ามีโทษฐานความผิดกับซุมข่อยอยู่เด้อ
นิสัยบ่ดีเนาะ
เออ
จริงตลอด จริงตลอด มานาน อำตลอด
คิดตัวเฮากับยาย
ก็พูดอยู่ที่
อ่ะ
จะได้ข่าวมาแจก
อยู่ใส่ยาย
ต้มแหละ
ต้มแหละ เขามาแจกที่เหมาแหละ
สวัสดีทุกท่านนะครับ นะ คุณยายเรียกมาเอาข้าวโพดนะฮะ FC แจกบ่ครับยาย โอ้ ขอบคุณครับ
เอาซอง เอาซอง
นี่ได้ข้าวโพดจากมาดามเรานะครับ
เอาไว้กินเผื่อหิวข้าว
ขอบคุณครับนะ อันนี้ก็จะเอาไว้แทะอยู่แถวๆกาแฟกกอกนะฮะ เดี๋ยวเราสิไปประจำ
เพราะว่ายายจะเข้าไปบ้านก่อนไปลงคลิป
โอเค
แล้ว ครับ ยายออกมา
ครับผม เดี๋ยวเราไปชดใช้ค่าเสียหายให้ป้าซอก่อนนะฮะ ค่ากับข้าวนะ ก็นี่แหละครับนะ ก็เขาไปไหนกันหมดวันนี้นะครับ ก็น่าจะตามไปให้กำลังใจคุณลุงพลนะครับ ที่วังเยี่ยมนะครับเนาะ เราก็ไปมาแล้ววันก่อนนะฮะ ให้ไปทุกวันไม่ไหวนะฮะ เดี๋ยวเราไปไปมามาเอานะครับเนาะ วันไหนว่างก็ไปนะครับนะ ครับ สำหรับตอนนี้เราก็มาถึงที่หน้าบ้านของคุณลุงนะครับ คุณลุงพลป้าแตนนะครับผมนะ กับบรรยากาศช่วงเที่ยงนะครับ อากาศร้อนอบอ้าวมากเลย ขอบคุณคุณยายรองด้วยนะครับ ที่มอบข้าวโพดให้นะครับ สองอันนะครับ เอาไว้มารับประทานนะ มาแทะเล่นอยู่แถวนี้นะ ขอบคุณสถานที่กาแฟกกอกด้วยนะครับ ใช้ในการถ่ายทำนะฮะ ร้อนมาก ได้ขยับเข้ามาครับ ความร้อน ความร้อน เดี๋ยวความร้อนขึ้นนะครับ ต้องขยับออกมาอีก มาดูว่าวันนี้นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นที่กกอกบ้างนะครับ กกอกวันนี้ ร้อนอบอ้าว ตอนนี้ค่อนข้างเงียบนะครับ ถึงแล้วกกอกวันนี้นะครับ ที่ ช็อปกาแฟกกอกตอนนี้มีแอดอดิศรคนเดียวนะฮะ ด้วยความร้อนของอุณหภูมินะฮะน่าจะทำให้พี่ๆเขาเข้าร่มกันหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ ร้อนมากนะครับ ร้อนระอุ นะฮะ โอ้ดีจังเลย มีลมพัดมาเย็นๆนะครับก็ยังชั่วนะครับ โอ้โห นึกว่าจะร้อนอบอ้าวขนาดนี้นะครับ ขอบคุณลมเย็นๆนะฮะ บรรยากาศหน้าบ้านของคุณลุงพลนะครับ รถตู้คุณลุงอยู่ข้างในนะครับ คุณลุงน่าจะใช้รถกระบะไปนะครับ ใช่ไหม น่าจะใช่นะ นี่คือบรรยากาศที่กกอกนะครับ เมื่อกี้แอดนายโพธินะขี่รถไปสำรวจพื้นที่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับนะ อันนี้ เดี๋ยวถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะ เดี๋ยวแอดรายงานนะครับ ที่กกอกนะครับ ตอนนี้อยู่กันสดๆนะฮะอยู่ร้านกาแฟช็อปกกอกนะครับนะ สนับสนุนโดยมาดามจำลองนะฮะให้ข้าวโพดมานะครับสองฝักนะฮะ ครับขอบพระคุณคุณยายจำลองด้วยนะครับ เพื่อหิวนะคุณยายบอกนะครับเพื่อหิว อ่ะนี่ก็บรรยากาศสดๆตอนนี้นะครับนะเหตุการณ์ยังไม่มีอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับนะประจำการอยู่ที่กาแฟกกอกแล้วครับ